สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
ปีเก่าก็ล่วงไปแล้ว
ปีใหม่แก้วก็มาฮอดมาเติง
ม่วนงันสันเล้า หมู่เฮาปี้น้อง แอ่วเหนือล่องใต้ ขับขี่ปลอดภัยนะครับ
ตั้งสติก่อนสตาร์ท บ่ประมาท หื้อปฏิบัติต๋ามมาตรก๋าน 10 รถโขนเน่อเจ้า
นึ่ง ลอ บ่ดีขับรถโวย
มันจะเบรกบ่ตันเจ้า สอง สอ
บ่ดีขับรถย้อนศร
มันจะย้อนไปปะกับ 10 ล้อ
บ่ดีฝ่าฝืนสัญญาณไฟจราจร
หมู่เฮาจะใจ๋ฮ้อนไปเยียะหยังแต่ว่าเจ้า
สาม ขอ ขอหื้อคาดเข็มขัดนิรภัย
มันตึงอุ่นใจ๋กว่าแต๊ๆ เจ้า
ขอหื้อพกใบขับขี่
ใบเต้าอี้พกเหียเน่อเจ้า
จะไปแซงในตี้คับขัน
ตำรวจเปิ้นหันจะปรับเอาเน่อ สี่ มอ
เมาแล้วบ่ดีขับ
จะใดก็ขอหื้อหลับอยู่บ้าน หรือฮ้องคนมาฮับเอาเหียเน่อเจ้า
ขอหื้อสวมหมวกนิรภัย
บ่ว่าหัวผายบ่แข็งต้องพื้นถนน
ขอหื้อขับมอเตอร์ไซค์ตี้ปลอดภัย
กระจกไฟหน้า ไฟเลี้ยว ไฟหลัง เช็คหรือยังเจ้า
ขับรถหื้องดแชทงดโทร
ถ้าเผลอจะเข้าปอโคเน่อเจ้า
เดินทางใก้ไก๋ ขอหื้อปลอดภัยกั๋นกู้คู่กู้คนนะครับ ในช่วงเทศกาลนี้ สำหรับท่านที่เดินทางในจังหวัดเจียงใหม่ สามารถติดตามข้อมูล แจ้งปัญหาและข้อเสนอแนะได้ตี้แฟนเพจ กลุ่มงานจราจรตำรวจภูธรจังหวัดเจียงใหม่ และอย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามเพจเฮาด้วยนะครับ
และอีกหนึ่งช่องทางผ่าน LINE Official @TrafficCM แจ้งข้อมูลปัญหาจราจร ข้อเสนอแนะ สามารถแชทมาได้นะเจ้า
เราพร้อมบริการช่วยเหลือเคียงข้างคุณ ด้วยความปรารถนาดีจากกลุ่มงานจราจรตำรวจภูธรจังหวัดเจียงใหม่นะครับ